ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เข้ามาอยู่กันในเกม PC Building Simulator นะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยเกมนี้มันคือเกมอะไร หรือบางคนเห็นชื่อเกมแล้วอาจจะรู้แล้วนะครับว่าเกมนี้เกี่ยวกับอะไรนะครับ เกมนี้เป็นเกมจำลองการประกอบคอมนะครับ หรือจำลองการเป็นช่างคอมนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะมี 2 โหมดหลักๆให้เล่นนะครับ โหมดแรกคือโหมดอาชีพนะครับ ก็คือเราจะเล่นเป็นช่างคอมเลยนะ มีร้านคอมแล้วก็ซ่อมคอมให้ลูกค้านะ จะมีลูกค้าส่งคอมมาให้ซ่อมนะแบบเปลี่ยนการ์ดจอให้หน่อย เปลี่ยนแรมให้หน่อยเฮ้ยคอมค้างทำยังไงดีลง Windows ใหม่ให้หน่อยอะไรประมาณเนี้ยนะครับในโหมดนี้เราจะได้รับบทเป็นช่างคอมนะครับ แล้วก็ส่วนอีกโหมดหนึ่งนะครับก็คือโหมด Free Build นะครับโหมด Free Build ก็คือ อธิบายยังไงดีอ่ะ มันก็เหมือนแบบโหมด Creative ในเกม Minecraft อะนึกออกไหมคือเป็นโหมดที่แบบมีของครบทุกอย่างเลย เราจะประกอบอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับเป็นโหมดที่แบบว่าตามใจเราเลยนะครับจะประกอบคอมแบบไหนนะครับตามใจเรา ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นโหมด Free Build กันนะครับโอเคเดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยแล้วกันนะครับวันนี้ผมจะตั้งใจจะมาประกอบคอมเซตสีขาวก็คือแบบจะพยายามประกอบให้เป็นสีขาวทั้งเครื่องเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าเกมกันนิดนึงนะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในตัวเกมแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องประกอบคอมของเรานะครับก็จะมีคอมที่ผมเคยประกอบเล่นไว้นะ2เครื่องอันนี้นะจะเป็น Threadripper เลยนะดูจากบอร์ดนะครับและอันนี้ก็จะเป็นคอมชุดน้ำที่ผมประกอบไปเล่นๆนะก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบคอมเครื่องใหม่ที่เป็นเซตสีขาวกันนะครับอย่างแรกที่เราต้องมีนะครับก็คือเคสนะครับเดี๋ยวเราไปเลือกของกันหน่อยนะครับมาดูเรื่องของเคสนิดนึงนะครับเราจะเอาเป็นเคสสีขาวนะครับ ไหนว่าหาเคสสีขาวแป๊บนึงนะนี่ Be Quiet Dark Base 700นะครับจริงๆมีเคสสีขาวอีกหลายยี่ห้อนะผมว่าเกมนี้นี่ไง Cooler Master ก็มีนะครับ อันนี้ของ Corsair นะครับอันนี้ก็ของ Corsair เหมือนกันนะ เคสสีขาวหลายตัวนะครับซึ่งวันนี้ผมจะประกอบเป็น Be Quiet แล้วกันตัวบนสุดเลย นะครับสีขาว ตัวนี้นะครับโอเคกดมา โอเคตอนนี้เคสก็อยู่บนมือแล้วแหละมาวางบนโต๊ะสักหน่อย ชึบเรียบร้อยนะโอ้เคสสวยดีนะครับสีขาวจั๊วะเลยแต่พัดลมสีดำว่ะโอเคก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะประกอบชิ้นอื่นนะกดเข้าไปก่อนนะครับ เรามาถอดพัดลมทิ้งก่อนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนพัดลมใหม่นะครับก่อนจะถอดพัดลมได้ก็เปิดฝาเคสให้เรียบร้อยก่อนนะครับขันน็อตเปิดฝาเคสทีละตัวเลยนะครับเกมนี้บอกเลยว่าใครประกอบคอมไม่เป็นเนี่ยซื้อเกมนี้มาเล่นเนี่ยผมบอกเลยว่าได้ความรู้เยอะนะครับบอกเลยนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมไปกดโดนแล้ววะเอาไปกดโดนฝาหลังนะถอดฝาหลังด้วยแล้วกันนะครับ โอเคถอดออกนะครับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถอดพัดลมด้วยนะพัดลมตัวนี้เราไม่ใช้ครับผมถอดทิ้งไปเลย มันเป็นพัดลมดำๆกากๆนะครับ ไม่ใช้ไม่ใช้ โอเคถอดไปแล้วก็ด้านหน้ามีพัดลม2ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาถอดทิ้งกันดีกว่านะครับ เปิดออกมาแล้วก็มีที่กรองฝุ่นนะถอดออกไป แล้วก็ remove fan นะถอดพัดลมจริงๆต้องไขจากด้านนี้นะเพราะว่าน็อตอยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่พออยู่ในเกมแล้วเราจะไขด้านไหนก็ได้นะเนี่ยไขจากด้านหน้าก็ได้นะครับโอเคไขเอาออกไปหมดนะครับพัดลมตัวนี้เราไม่เอานะครับ มันสีดำอ่ะเนี่ยมันไม่เข้าคอนเซปต์เรานะครับ โอเคเอาออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆที่ใส่ฮาร์ดดิสก์นะยื่นออกมา ซึ่งผมว่ามันไม่จำเป็นนะน่าจะถอดทิ้งได้นะครับ เพราะว่ามันมีที่ใส่ฮาร์ดดิสก์อยู่แล้ว 2 อันด้านล่างนะครับ อันนี้มันยื่นออกมาด้านบนอันเดียว ผมว่าน่าจะถอดทิ้งได้นะนี่ไงถอดได้นะครับ แล้วก็ไขน็อตออก นะครับ ทีละตัวนะครับ โอเค ต้องกดค้างนะเวลาไขน็อต โอเค เรียบร้อยถอดไปแล้ว ตรงนี้ก็จะโบๆไว้นะครับ รู้สึกว่ามันจะ มีที่ปิดมาปิดได้นะ นี่ไง ใช่ไหมนี่ไงปิดได้ นี่เรียบๆไว้นะครับสวยดีนะครับ โอเค ถอดประมาณนี้ก็พร้อมที่จะประกอบได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเมนบอร์ดกันเลยดีกว่านะว่าจะเอาเป็นเมนบอร์ดตัวไหนนะครับ กดที่ install นะครับ แล้วก็มาที่ motherboard นะครับ ผมจะเอาเป็นเมนบอร์ดสีขาวนะครับ ซึ่งโอ้ตัวนี้ก็สวยนะ ASUS X299 Deluxe สีขาวแต่มีแถบแดงแซมมา มันดูเด่นเกินไปนิดนึงเนี่ย จริงๆ อันนี้ก็ไม่ค่อยสีขาวนะ ออกจะสีเงินๆหน่อย นะครับ เลื่อนหาที่มันสีขาวจั๊วๆเลยสิ มีไหม นะครับ ส่วนใหญ่จะมีแต่สีเงินนะครับ โอ้ EVGA ลายสวยนะครับ X299 ตัวแพงเลยทีเดียวนะครับ เอ้ย Gigabyte Designair X299 EX นะครับ สวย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 ดีนะครับ แต่ว่าเป็นบอร์ด X299 อ่ะ มันใส่ CPU ระดับ High End อ่ะ ซึ่งคลิปนี้ผมว่าจะประกอบสเปคแบบไม่แรงมาก เอาแบบสเปคประมาณกลางๆ ประมาณแบบ Ryzen 7 หรือไม่ก็ i7 ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ขอผ่านก่อนแล้วกันนะ มันจะแรงเกินไปนะครับ เอาเป็นสเปคประมาณกลางๆดีกว่านะครับ โอ้ยนี่ไง NZXT N7 Z370 นะครับ เป็นบอร์ด Intel นะครับ รู้สึกจะเป็น Gen 8 นะครับ ใส่ Gen 8 อันนี้ก็ NZXT เหมือนกันนะ ตัวเดียวกันแต่จะเป็น Z390 นะ อันนี้รู้สึกจะใส่ Gen 9 นะครับ Intel Gen 9 ผมเอาเป็นบอร์ดตัวนี้แล้วกันนะ ดูท่าแล้วน่าจะขาวสุด แล้วก็ใส่ CPU ตัวที่แบบแรงประมาณกลางๆได้นะครับ โอเค เอาเลือกบอร์ดตัวนี้แล้วกันนะ บอร์ด NZXT นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาใส่ตรงนี้ปึ๊บ รู้สึกว่ายังใส่ไม่ได้นะ ต้องขันน็อตรองบอร์ดก่อนนะครับ ขันไปครบทุกตัวนะครับ เรื่องจริงเวลาซื้อเคสมาพวกน็อตรองบอร์ดส่วนใหญ่จะขันมาให้อยู่แล้วนะ จะมีแค่บางยี่ห้อเท่านั้นที่ไม่ได้ขันมาให้นะครับ แต่ในเกมนี้รู้สึกว่าเราต้องขันเองทุกเคสนะครับ โอเค พอขันเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็เอาบอร์ดวางมาให้เลยนะครับ แล้วเราก็ขันน็อตยึดบอร์ดอีกทีนึงนะครับ ให้ครบทุกตัวนะครับเอ้ยสีสวยดีว่ะ สีมันดูขาวสว่างตาดีนะครับ สบายตา นะครับเมนบอร์ดตัวนี้ บางคนไม่รู้นะว่า NZXT ทำเมนบอร์ดขายด้วยนะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เรียบๆนะครับ มี cover บังปิดทุกอย่างเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เรื่องของเมนบอร์ดนะ ต่อมามาเลือก CPU กันบ้างนะครับ CPU cool ไม่ใช่ CPU cooling ดิ ต้อง CPU processor นะครับ นี่กดตรงนี้ไป นะครับ ซึ่งบอร์ดที่เราใส่เนี่ยเป็นบอร์ด Intel เราก็ต้องใช้ CPU ของ Intel นะครับ ต้องเป็น CPU Gen 8 Gen 9 ด้วยนะครับ Gen 8 หรือ Gen 9 นะครับ แล้วแต่เลย ซึ่งส่วนตัวผมจะเอาเป็น Gen 9 แล้วกัน เพราะว่าใหม่ล่าสุดในเกมนี้แหละ จริงๆ ในชีวิตจริงมันมี Gen 10 แล้วนะครับ แต่ว่ามันเพิ่งเปิดตัวไปนะ ในเกมนี้ยังไม่มีนะ ใหม่สุดในเกมนี้ก็คือ Gen 9 นะครับ เดี๋ยวผมขอหา Gen 9 นิดนึงนะ อยากได้เป็น i7 Gen 9 นะครับ ไม่ต้องถึงระดับ i9 นะ แค่ i7 ก็พอเนาะ เอาประมาณกลางๆนะ เนี่ยเจอละ i7 9007K นะครับเป็น Gen 9 นะเลข9นำหน้าคือ Gen 9 นะครับโอเคเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ คลิกไปแล้วก็ก่อนจะใส่นะครับยังใส่ไม่ได้เราต้องเปิด นี่ที่ใส่ CPU ก่อนนะเปิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เอา CPU วางลงไปปั๊บเข้าไป แล้วก็ปิดลงมาชืบนี่ผมบอกแล้วเกมนี้ถ้าใครประกอบคอมไม่เป็นเนี่ยซื้อเกมนี้มาเล่นประกอบเป็นนะครับผมอุ้ยกดผิดชิบหายแล้วไปถอดนั้นออกแป๊บนึงนะ ใส่คืนก่อน โอเคเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วได้ CPU แล้วนะครับต่อมาเรามาดูเรื่องของแรมกันบ้างดีกว่านะเรายังไม่มีแรมเลยนะครับ แรมอยู่ไหนว่า นี่ Memory นะครับเราจะเอาเป็นแรมสีขาวเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเลื่อนดูสักหน่อยว่ามีสีขาวอะไรบ้างนะครับ นี่ไงสีขาวเจอแล้ว1อันนะครับ Corsair Vengeance RGB Pro นะครับสีขาวนะครับ8 GB bus 3,600ผมว่าเอา bus ประมาณ 3,200 3,600น่าจะกำลังดีนะ ไม่ต้องแรงเกินไปนะเลื่อนดูยี่ห้ออื่นก่อนนะครับเผื่อมีตัวไหนสีขาวอีกนะครับ นี่เป็นViper นะครับ Viper ก็สวยดีนะเป็นลายรูปงูด้วยนะครับแต่ผมชอบ Corsair มากกว่าวะหรือจะเป็น T-Force T-Force ก็สวยนะเนี่ย นะ T-Force ก็สวย มีสีขาวตัวอื่นอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับโอเคผมไปเล่น Corsair ดีกว่าวะรู้สึกเอา Corsair แล้วกันนะครับ Corsair อยู่ไหนวะเลื่อนแป๊บหนึ่งนะครับนี่ เอา bus 3,200 3,600ดีวะ เอา 3,200ก็พอแล้วนะครับจริงๆ bus ต่างกันแค่ไม่กี่ร้อยก็ไม่เห็นความต่างแล้วครับผม เราจะใส่4ตัวเลยนะครับโอเคเราต้องมานั่งกดทีละตัวเนี่ย มาต้องมานั่งกดทีละตัวนะครับต้องเลื่อนใหม่ทีละตัว <laughs> ให้ครบ4ตัวนะครับอยู่ไหนวะเนี่ย3,200โอเควิธีใส่แรมจริงๆเราควรจะใส่สลับช่องกันนะครับนี่อย่างนี้ นะครับแล้วเราก็ใส่ลงไปอ้าวเราต้องลองงัดแล้วนี่หว่าเปิดแล้วเปิดแล้วโอเคใส่ปั๊บควรจะใส่สลับกันอย่างนี้นะในกรณีที่เรามีแรม2ตัวนะแต่ในที่นี้เราจะใส่4ตัวนะครับเราก็ไม่ต้องสนใจเรื่องสลับไม่สลับนะเพราะว่าเราใส่เต็มอยู่แล้วนะครับ โอเคเลื่อนมานิดนึงอยู่นะว่านี่3,200ตัวเดียวกันนะเปิดตรงนี้นิดนึงตัวนี้เปิดแล้วโอเคใส่เอ้ยเดี๋ยวไม่เปิดว่ะโอเคเปิดละใส่ปุ๊บ อีกตัวหนึ่งเปิดไว้รอแล้วกันปึ๊บ ปึ๊บอ่ะเปิดสลักรอเลยโอเคแล้วเราก็เลื่อนมาเอาตัวเดิมนะครับนี่เจอแล้วนะครับใส่ไปโชะเรียบร้อยแล้วเรื่องของแรมนะ เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้แรมสีขาวบอร์ดสีขาวเคสสีขาวนะครับตอนนี้ขาวเกือบจะทั้งหมดเลยมั้งเนี่ย นะครับเหลืออะไรอีกที่สำคัญนะครับเหลือ power supply ใช่เรายังไม่มี power supply เลยแหล่งจ่ายไฟนะครับ มาดูเรื่องของ power supply กันบ้างนะครับ power supply สีขาวรู้สึกในเกมนี้จะไม่ค่อยมีนะส่วนใหญ่จะเป็นสีดำนะครับ นี่มี Gamer Storm ตัวหนึ่งนะครับเป็นสีขาวนะ750 วัตต์นะครับตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Deep Cool นะครับรุ่น Gamer Storm นะแต่ในเกมมันไม่ได้เขียนว่า Deep Cool นะเขียนแค่ Gamer Storm เดียวนะครับ เดี๋ยวเลื่อนดูอีกสักหน่อยนะมีตัวไหนสีขาวอีกบ้างนะครับ นี่สีขาวนะของ Silverstone นะแต่ว่าแค่520 วัตต์เองนะครับไม่น่าจะพอไม่เอาแล้วกันนะตัวนี้เดี๋ยวเลื่อนดูตัวอื่นกันบ้างนะมีอีกไหมรู้สึกจะไม่ค่อยมีนะสีขาวนะหมดแล้วนะครับหมดแล้วเอาเป็นตัวบนแล้วกันนะของ Gamer Storm นะของ Deep Cool นี่ตัวนี้นะครับ750 วัตต์ไฟพอแน่นอนนะครับใส่ไป นะครับเราต้องหันหลังมานิดนึงเนี่ย นี่ใส่ตรงนี้ปึ๊บแล้วก็ขันน็อตยึดสักหน่อย ทำไมสีมันไม่ค่อยขาวเลยวะหรือว่ามันสะท้อนแสงไว้ น่าจะออกขาวๆเหลืองๆอ่ะนะครับ บอกไม่ถูกเหมือนกันเดี๋ยวขอเปิดตรงนี้หน่อย ว่ามันขาวๆแบบขาวๆเหลืองๆอ่ะ แต่มันก็ นะช่างมาเถอะนะครับเพราะว่ายังไงเราก็จะมีเหล็กปิดตรงนี้อยู่แล้วนะมองไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วนะครับ สะพายไม่ต้องเน้นขาวมากก็ได้นะจริงใส่สีดำก็ได้แหละนะครับเพราะว่ามันมองไม่ค่อยเห็นเนี่ยเห็นได้มากสุดก็คือตรงนี้แหละนะครับด้านหลังเคสเนี่ยจะเห็นได้เยอะสุดละ โอเคเหลือตรงไหนอีกที่เรายังไม่ใส่เหลือการ์ดจอใช่ไหมกับ ตัวระบายความร้อน CPU นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับอ๋อเหลือพัดลมเคสด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของพัดลมเคสกันก่อนนะครับ พัดลมเคสนะครับ อยากได้เป็นสีขาวนะแต่ก็แบบอยากมีไฟด้วยคือถ้ามันเป็นขาวเฉยๆแบบไม่มีไฟผมว่ามันดูไม่ทันสมัยเท่าไหร่นะครับเอาไปแบบมีไฟ RGB แล้วกันแล้วค่อยปรับเป็นสีขาวหรือไม่ก็เอาเป็นไฟสีขาวไปเลย นี่ Inwin Polaris LED ไว้นะอันนี้เป็นพัดลมสีขาวนะมีไฟสีขาวด้วยนะครับ น่าสนใจนะครับน่าสนใจ แต่ผมว่าจะเอาเป็น RGB มากกว่าว่ะแล้วค่อยมาปรับไฟสีขาวเอาเดี๋ยวเลื่อนดูนิดนึงนะครับ เลื่อนมาสุดแล้วดินะครับหรือจะเอาเป็นของ TT ดีวะอันนี้ก็เป็น RGB นะครับเดี๋ยวปรับเป็นสีขาวได้นะเอาของพัดลม TT ดีกว่าเนาะผมแนะนำว่าเอาขนาด120มิลดีกว่านะครับขนาดมาตรฐานนะครับใส่ได้แน่นอนนะครับแล้วก็ไอ้2ตัวนี้รู้สึกจะแตกต่างกันอีกนะครับเรื่องของ Airflow เห็นไหม มีค่าต่างกันนะครับ เอา Airflow เยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง Airflow ของพัดลมเท่าไหร่นะไม่รู้ว่าเท่าไหร่คือมันเยอะมันน้อยนะครับเอาว่าผมเอาตัวนี้แล้วกันนะเห็นเลขมันเยอะกว่าตัวนี้นะครับเป็นขนาด120มิลขนาดมาตรฐานนะเป็น RGB นะครับแต่เราจะใส่ทั่วทั้งเคสเลยนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับ ใส่ไปปั๊บ โอเคเรียบร้อย ขันน็อตนิดนึงจริงๆต้องขันจากด้านหลังนะครับ แต่เกมนี้ขันจากอีกด้านได้ด้วยนะครับงงเหมือนกันนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพัดลมด้านหลังนะครับเป็น RGB นะเดี๋ยวเราค่อยมาปรับ แล้วก็พัดลมด้านหน้าอีก3ตัวนะครับเลื่อนเอาตัวเดิมนิดนึงนะครับเนี่ยตัวนี้ ใส่ไป โชะ ตัวที่1ขัน โอเคใส่ครบ3ตัวครับด้านหน้า โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วสำหรับพัดลมด้านหน้านะครับเป็นของ TT RGB นะครับ เรียบร้อยแหละสำหรับพัดลมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่พวกการ์ดจอกับ CPU cooler กันเลยดีกว่านะครับแต่ตอนนี้เรายังใส่ CPU cooler เลยไม่ได้นะครับเราต้องทาซิลิโคนก่อนนะครับ โอเคมาที่ Tool and Software นะครับนี่ Thermal Paste นะครับเป็นหลอดซิลิโคนนะก็บีบไปก่อน บีบเป็นจุดๆนะครับในเรื่องจริงผมว่าถ้าทาอย่างนี้ผมว่าย้อยลงเมนบอร์ดเละเทะหมดนะครับแนะนำว่าถ้าเป็นเรื่องจริงนอนเคสก่อนแล้วค่อยกดบีบซิลิโคนบน CPU นะครับไม่งั้นแม่งเลอะเทอะนะครับโอเคตัวทาซิลิโคนแล้วเรียบร้อยนะครับมาดูเรื่องของCPU cooling นะครับก็จะเป็นระบบระบายความร้อนนะครับก็จะมีแบบซิงค์ลมอันใหญ่ๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ซิงค์แบบสวยๆเต็มไปหมดเลยนะเป็นซิงค์ลมนะครับรู้สึกจะด้านล่างจะมีพวกชุดน้ำปิดนะครับผมจะใส่เป็นชุดน้ำปิดดีกว่านี่ Antec นะอันนี้เป็นของ Antec นะครับ1ตอน2ตอนนะครับมีหมดเลยนะครับนี่มีของ Be Quiet ก็มีนะครับ อันนี้เป็น3ตอนนะอันใหญ่อยู่นะครับของ Corsair ก็มีนะครับ Corsair Pro RGB เฮ้ยสวยดีนะของ Corsair หรือจะเอา Corsair ดีวะเฮ้ยนี่สวยสีขาวด้วย Gamer Storm นะครับของ Deep Cool นะครับสวยดีนะสีขาวเออว่ะสีขาวสวย น่าจะเอาของ Deep Cool แหละนะครับ เอาของ Deep Cool แล้วกันนะ Gamer Storm นะครับ อยู่ไหนวะนี่เอาเป็น3ตอนหรือ2ตอนดีวะจริงๆผมว่า2ตอนก็พอแล้วนะ หรือจะ3ตอนดีวะ นะครับลองกด3ตอนมาดูดิ วางแล้วจะเป็นยังไงเป็นอย่างนี้เหรอ เออก็ได้แหละนะครับเอาเป็น3ตอนดีกว่านะครับวางข้างบนเลยนะครับจริงๆวางข้างๆก็ได้นะครับอย่างนี้แต่ว่ามันติดพัดลมอ่ะมันต้องถอดพัดลมออกก่อนนะครับซึ่งผมจะวางข้างบนเอาแล้วกันนะครับ ถ้าวางด้านหน้าเนี่ยมันก็จะดูสวยไปอีกแบบนะครับด้านตรงนี้มันจะได้ไม่โล่งเกินไปนะมันจะได้ดูเต็มๆนะครับโอเคแต่อันนี้ผมวางด้านบนดีกว่านะเพราะว่าผมใส่พัดลมด้านหน้าไปแล้วขี้เกียจไปถอดไปรื้อมันนะครับ โอเคขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชุดน้ำด้านบนเอ้ยสวยว่ะสีขาวมาเลย นะครับ โอ้โหสวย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 แต่ว่า เรื่องของสายยางของชุดน้ำเนี่ยมันจะดู <laughs> เละเทะไปนิดนึงนะในเกมนี้นะครับถ้าเป็นของจริงเราสามารถจัดได้นะให้มันแบบอยู่มุมไหนนะครับเราจะอาจจะพลิกไอตัวบล็อก CPU เนี่ยให้มันกลับด้านอีกด้านหนึ่งนะสายยางตรงนี้มันจะได้ไปต่อเข้าตรงนี้แทนนะครับมันจะดูสวยกว่านี้นะแต่พออยู่ในเกมแล้วเราจัดอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับมันมายังไงก็อย่างนั้นเลยนะมันก็โยงมาอย่างนี้นะอาจจะดูแปลกๆไปนิดนึงนะไม่เป็นไรหรอกนะครับ โอเคต่อมาเรื่องของการ์ดจอกันบ้างดีกว่านะครับการ์ดจอรู้สึกว่าเคสนี้เนี่ยจะสามารถทำการ์ดจอแนวตั้งได้เห็นปะมันมีสล็อตแบบล็อกการ์ดจอแนวตั้งด้วยนะครับซึ่งปกติเราจะวางการ์ดจอแนวนอนนะเสียบทิ่มเข้าไปตรงนี้นะครับแต่คราวนี้ผมจะมาทำการ์ดจอแนวตั้งกันบ้างดีกว่า นะครับมาดูกันซิว่า มีการ์ดจอตัวไหนสีขาวบ้างนะครับมาดูกันสิ ผมจะเอาเป็นของ NVIDIA แล้วกันนะเอาเป็นสัก 2070 ดีกว่านะ ไม่ต้องแบบขนาดตัวท็อปนะครับเอาเป็นตัวแบบ รองท็อปก็พอนะ2070 2070 Super อะไรพวกนี้ นะขอเลื่อนหาแป๊บนึงนะเพราะว่าการ์ดจอเกมนี้ค่อนข้างที่เยอะมากนะครับส่วนใหญ่จะเป็น MSI นะ ที่สังเกตดูนะครับการ์ดเล็บก็มีนะนี่ Founder Edition นะครับมีหมดนะครับนี่ RTX 2070 Founder Edition นะครับ ขอเลื่อนลงไปดูด้านล่างนิดนึงนะครับการ์ดสวยๆเต็มเลยนะเนี่ย1070 ก็มีนะครับนี่ตัวนี้ผมใช้อยู่นะครับคอมผมในชีวิตจริงเนี่ยผมใช้ตัวนี้อยู่นะ M Extreme นะ1070แต่ของผมจะเป็น1070 Ti นะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนหาการ์ดจอสีขาวนิดนึงนะครับ อันนี้ออกเทาๆเนาะ2080 Ti เนี่ยอันนี้แรงไปไม่เอานี่เจอแล้วนะครับ Gigabyte RTX 2070 Super นี่เลยตรงที่เราจะเอาเลยนะครับเดี๋ยวขอดูตัวอื่นก่อนนะเผื่อมีตัวอื่นสีขาวนะครับ ไม่มีแล้วหมดแล้วเอาเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ เป็นของ Gigabyte นะ GeForce RTX 2070 Super นะครับเป็นสีขาวนะพัดลมสีดำ โอเคเราจะมาใส่อ้าวใส่ไม่ได้ชิบหายแล้วอ๋อมันต้องถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับลืม มาที่เมนู remove นะครับแล้วเราก็ถอดไอตัวตรงนี้ออกก่อนนะครับขันน็อตออกปั๊บ แล้วเราก็ถอดไอตัว อันนี้ออก2อันเรียบร้อยนะครับ แล้วค่อยมาใส่การ์ดจอนะครับ เลื่อนลงไปด้านล่างนิดนึงนะ อ่ะอยู่ตรงนี้ชึบแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยโป๊ะ แล้วก็ขันน็อตล็อกด้วย ให้เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเอ้ยรู้สึกว่าเกมนี้ถ้าใส่เป็นการ์ดจอแนวตั้งมันจะมีสายแพมให้เลยอัตโนมัตินะครับในเรื่องจริงเราต้องไปซื้อแยกนะไอ้สายตัวเนี้ยนะครับที่ผมชี้อยู่เนี่ยนะครับแต่ในเกมนี้พอใส่การ์ดจอแนวตั้งปุ๊บอยู่ๆมันก็มีมาเสียบให้เลยนะครับอัตโนมัตินะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาไอ้ตรงนี้เรายังไม่ได้ปิดนี่ว่า ตรงนี้ที่เราถอดออกไปต้องใส่ด้วยนะครับใส่คืนนิดนึงนะครับอันไหนว่านี่อันนี้ นะครับปึ๊บแล้วขันน็อตไปล็อกเรียบร้อยนะครับดูดีดูดีโอ้โหสวยว่ะเซ็ตขาวครับผมเซ็ตขาว ดูดีนะครับดูดี ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้ สวยเลยสวยเลย โอเค ได้แล้วเหลืออะไรที่เรายังไม่ทำนะครับเหลือ เรื่องของการเก็บข้อมูลพวกฮาร์ดดิสก์พวก SSD นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้สามารถใส่ M2 ได้ไหมนะใส่บนบอร์ดนะครับเพราะว่ามันปิดไปหมดเลยเนี่ยเอ้ยนี่ไง Open Drive Bay นะครับนี่ไงใส่ M2 ได้นะบนบอร์ด เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับStorage นะครับก็จะมีเลือกมากมายนะครับมีทั้งฮาร์ดดิสก์มีทั้ง SSD แบบ M.2 นะ NVMe แล้วก็เป็นแบบSATA เป็นอันเป็นแบนแบบนี้ก็มีนะครับมีทุกแบบเลยนะครับซึ่ง M2 ของเราเนี่ยควรจะเป็นแบบไม่มี sink นะครับไม่งั้นมันใส่ไม่ได้เพราะว่า บอร์ดเรามันมีที่ปิดอีกทีนึงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นควรจะเอาเป็น M2 แบบไม่มี sink นะครับ เนี่ยอย่างอันเนี้ยใช้ไม่ได้นะเพราะมันมี sink มาให้แล้วถ้าไปใส่บนบอร์ดเราจะไม่สามารถปิดฝาบอร์ดได้นะครับควรจะเป็นแบบ M2 แบบเนี้ยนะครับอันเล็กๆซึ่งผมว่าจะใส่แค่256กิกก็พอนะผมว่าเอาไว้แค่ลง Windows อะไรประมาณนั้นนะครับเรื่องจริงผมว่าถ้าซื้อคอมประมาณนี้ผมก็จะประกอบแค่256กิกพอลง Windows แล้วก็พวกเกมพวกอะไรผมจะซื้อ SSD แบบไม่ใช่ M2 มาใส่แยกอีกทีเอาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมหา M2 แบบว่าไม่มี sink ดีกว่านะเอาเป็นของ Gigabyte ก็ได้เนาะเอาสักเนี่ย256กิกก็พอนะไม่ต้องเยอะลงแค่ Windows อย่างเดียวนะครับแล้วก็โปรแกรมพื้นฐาน นะครับขันน็อตให้เรียบร้อย โอเคแล้วก็ปิดฝาได้แล้ว เรามี SSD M2 อยู่ด้านในบอร์ดแล้วนะครับเรียบร้อยแต่มันเป็นแค่ SSD สำหรับลง Windows อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ SSD แบบต่อสาย SATA อีกทีนะครับเพื่อเอาไว้ลงเกมลงข้อมูลนะครับเอาเป็นตัวไหนดีนะ เอาเป็น Gigabyte ดีไหมดูเรียบๆดีหรือจะเป็น HyperX เป็น SSD แบบ RGB ด้วยนะมี RGB ใน SSD อีกทีหนึ่งโคตรเฟี้ยวเลยนะครับ เอาไปนี่เลย960กิกนะเอาไว้ลงเกมโอเค ใส่ตรงไหนได้ล่ะเนี่ย นะครับใส่นี่ตรงนี้ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ใส่เป็นตรงนี้ดีกว่านะครับ โอเคสวย รู้สึกจะไม่มีน็อตขันเนาะตรงนี้ใส่เข้าไปเลยนะครับเรื่องจริงมันต้องขันน็อตด้วยนะตรงนี้นะครับแต่ในเกมนี่คือใส่เข้าไปเลย นะครับ เรียบร้อยแล้ว SD สำหรับลงเกมนะเดี๋ยวเราเพิ่มฮาร์ดดิสก์อีกสักลูกดีกว่าเผื่อแบบ cast เกมไงเอาไว้เก็บ footage อะไรประมาณนี้หรือว่าเก็บหนังโป๊นะครับ <laughs> เอาเป็นของ Seagate แล้วกันนะสักลูกหนึ่งนะเก็บ footage นี่ผมว่าสัก 2-3 เทราไบต์น่าจะกำลังดีนะครับเก็บหนังโป๊ด้วยนะครับ โอเคใส่ไปเรียบร้อยนะใส่ตรงนี้จบเลยตรงนี้ไม่ต้องขันน็อตนะฮะเรื่องจริงก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะจะมีตัวล็อกหรือบางรุ่นอาจจะต้องขันน็อตอันนี้ก็แล้วแต่นะโอเคเรียบร้อยแล้วครบและเรื่องของการเก็บข้อมูลมีทั้ง SD แบบ M2 NVMe นะครับแล้วก็ SD แบบปกตินะครับแล้วก็มีฮาร์ดดิสก์แบบเก่านะครับมีทุกอย่างเลยนะครับเครื่องนี้ เหลือแค่เดินสายอย่างเดียวนะครับเดินสายเคเบิลนี่เราต้องมาเดินสายต่อสายไฟเองด้วยนะครับ ผมว่าเดี๋ยวจะเดินสายพวกพัดลมก่อนดีกว่านะกดไปสักทีหนึ่งปั๊บ เราก็มาต่อกับออเคสนี้มี fan hub ด้านหลังด้วยนะครับโอเคมาต่อกับ fan hub นะครับแล้วก็สายตัวนี้ปึ๊บ เอามาต่อพ่วงกับตัวนี้ได้เลยเหรอเอ้ยเจ๋งว่ะต่อพ่วงกันเลย นะครับโอเคตัวนี้มาต่อพ่วงกับอันนี้ทีหนึ่ง นะครับปั๊บแล้วทั้งหมดก็จะไปต่อ fan hub ด้านหลังเคสนะครับเหลือตรงไหนอีกพัดลมตัวนี้นะครับ นี่สายอยู่นี้ปึ๊บ เอามาต่อ fan hub ตรงนี้ปั๊บโอเคเรียบร้อยนะครับพัดลมเรียบร้อยแล้วนะครับ fan hub ก็ไปต่อเข้า เมนบอร์ดนะครับเอาไฟจากเมนบอร์ดมาใช้ประมาณนี้นะครับผมว่า fan hub จริงๆต่อ power supply โดยตรงเลยก็ได้นะเรื่องจริงนะครับพัดลมจะได้วิ่งเต็มตลอดเวลานะครับสำหรับพัดลมเคสเสียงมันไม่น่าจะดังมากอยู่แล้วนะครับโอเคเหลือตรงไหนอีกต่อตรงไหนอีกดีวะ ต่อนี้ก่อนเลยสายไฟหลักนะครับ24 pin นะครับเข้าเมนบอร์ดนะไฟหลักเข้าเมนบอร์ดนะครับเอามาต่อกับ power supply ครบเรียบร้อยแล้วเอ้ยผมว่าไม่ค่อยสวยว่ะ มันสามารถใส่สายแต่งได้ด้วยครับผมเกมนี้ นี่เคเบิลมีสายเลือกหลายสีหลายแบบเลยนะครับดูดิ นะครับเอาเป็นสายสีขาวอันนี้แล้วกันเนาะ ชิปกดมาจะได้เข้ากับเซตขาวเรานะครับโอเคต่อจากเมนบอร์ดมาที่ power supply นะเพื่อรับไฟจาก power supply เข้าเมนบอร์ดโอ้สีสวยว่ะสีขาวนะครับ ต่อมาสาย ไฟเลี้ยง CPU กันบ้างนะครับจริงๆเราควรจะต่อสายไฟเลี้ยง CPU ก่อนนะครับก่อนใส่ชุดน้ำ <laughs> นะครับเพราะว่านี่ครับดูดิ ขั้วเสียบมันอยู่ตรงนี้นะครับชุดน้ำมันบังอยู่นะครับเรื่องจริงเราต้องใส่ชุดน้ำที่หลังนะครับแต่อันนี้เราในเกมครับผมสามารถใส่ได้เลยโอเคจัดไปนะครับเรียบร้อย แล้วก็ เหลือสายไหนอีกสาย นี่ตรงนี้สายไฟเลี้ยงปั๊มน้ำของตัวชุดน้ำนะครับกดเข้าไปแล้วก็ต่อกับเมนบอร์ดนะครับเอากดผิด นี่ต่อกับเมนบอร์ดชึบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สายไฟเลี้ยงการ์ดจอนะครับจะใช้เป็นอะไรเนี่ย รู้สึกจะเป็น8 pin 1หัวกับ6 pin 1หัวนะครับเอา8 pin นะครับปึ๊บต่อเข้า power supply นะ เรียบร้อยแล้วก็6 pin เข้า power supply ปั๊บ เรียบร้อยนะครับ เหลือตรงไหนอีกเหลือพวก SD กับ hard disk ตรงนี้นะครับต่อไฟเลี้ยงก่อนนะครับต่อไฟเลี้ยง กับ power supply แล้วก็ hard disk นะต่อไฟเลี้ยงกับ power supply ด้วยนะครับ ให้ power supply จ่ายไฟเลี้ยงให้2ตัวนี้นะครับแล้วก็สาย SATA นะครับตรงนี้ ต่อกับบอร์ดนะครับเพื่อ ส่งข้อมูลกับบอร์ดนะครับ ชิปฮาร์ดดิสก์ด้วยนะเหมือนกันต่อสาย SATA ปั๊บจิ้มเข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วต่อในเกมนี้ง่ายมากนะครับ บอกเลยว่าง่ายมากแล้วก็สายสวิตช์ power นะครับก็คือสายเปิดเครื่องนี่แหละ นะครับให้ต่อลงกับบอร์ดนะครับปุ๊บเวลาเรากดเครื่องปุ๊บมันก็จะส่งสัญญาณไปว่าเอ้ยมึงเปิดเครื่องแล้วนะอะไรประมาณนี้บอร์ดมันก็จะทำงานแบบเปิดทุกอย่างนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วสำหรับการเดินสายนะครับเหลือแค่ สายไฟภายนอกแล้วล่ะนะครับโอเคนี่สายไฟเข้าเครื่องนะครับเข้า power supply นะครับสายไฟ AC นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นสายอะไรเอ่ย น่าจะเป็นพวกเมาส์คีย์บอร์ดเนาะในเกมนี้มันจะให้ต่อพวกเมาส์คีย์บอร์ดด้วยอันนี้เป็นสายจอนะครับต่อเข้ากับการ์ดจอ นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นไม่เมาส์ก็คีย์บอร์ดสักอย่างหนึ่งนะครับสาย USB ธรรมดานะครับต่อไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้คอมเราพร้อมเปิดเครื่องแล้วนะครับเราจะเปิดเลยก็ได้นะครับ ผมว่าเปิดเลยดีกว่านะครับแล้วค่อยมาประกอบพวกฝาเคสพวกหน้าเคสที่หลังแล้วกันนะครับเปิดลองเช็คดูก่อนนะครับโอเค กดเปิดเครื่องเลยว้าวเปิดติดแล้วนะครับสวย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  รอบูตนิดนึงนะเอ้ยทำไมมันบูตไม่ติดวะเนี่ยเดี๋ยวดูนิดนึงเนี่ย อ๋อรู้แล้วมันบอกว่า no OS file ก็คือไม่มีระบบปฏิบัติการนะครับโอเคเราปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เรามาลง Windows กันนิดนึงนะครับซึ่งต้องกด install นะครับแล้วก็ Tool and Software นี่ไงมันจะมีพวก USB drive for OS and Program Installation อะไรสักอย่างเนี่ยเอาอันนี้แล้วกันนะ เป็นแฟลชไดรฟ์สำหรับลง Windows อะไรประมาณนั้นนะครับเสียบเข้าไปแล้วเราก็เปิดเครื่องเลย นะครับติดไหมเอ่ย ติดแล้วนะครับ อ๋อ installing ก่อน อ๋อนี่คือ หน้าตาระบบปฏิบัติการในเกมนี้นะครับเอาง่ายๆมันก็คล้ายๆ Windows ในชีวิตจริงนี่แหละนะครับก็จะมีเนี่ยปุ่ม Restart Shutdown ปกตินะครับอันนี้จะเป็นโปรแกรมนะครับสามารถลงโปรแกรมได้เราลงเป็นโปรแกรมปรับแสงไฟหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค Restart เลยไหมเดี๋ยวค่อย Restart นะครับดูที่มีโปรแกรมอะไรที่เราต้องลงอีกนะครับ Wallpaper ไหมลง Wallpaper ดูนะครับ โอเค Restart เลยก็ได้ปึ๊บ รอคอม restart แป๊บหนึ่งเนี่ย เราต้องปรับไฟหลายส่วนเลยตรงนี้ไฟแรมนะเราจะปรับเป็นสีขาวนะปั๊มน้ำจะมีไฟด้วยนะเป็นสีชมพูอยู่นะน่าจะปรับได้นะครับแล้วก็ไฟพัดลมเราจะปรับเป็นสีขาวให้หมดเลยนะครับ โอเคเข้าไปที่โปรแกรมปรับไฟนะครับ แล้วเราก็เลือกแม่งทั้งหมดเลยนะ select all นะครับแล้วเราก็ ปรับเป็น static ก็คือเป็นไฟนิ่งๆนะครับ ถ้าเป็น rainbow นี่คือมันจะกระพริบนะครับเห็นปะ กระพริบเราสามารถปรับ speed ได้ด้วยเห็นปะ แต่เราจะเอาเป็นไฟสีขาวเดียวนะครับเราก็ปรับเป็น static ไว้นะครับแล้วเราก็ เลือกเป็นสีขาวนี่อย่างนี้นะครับแล้วเราก็กด apply ปั๊บทุกอย่างเป็นสีขาวแล้ว มาดูที่คอมเราสิ ว้าวเห็นไหมไฟเป็นสีขาวเลยสีขาวทุกตัวเลยนะทุกอย่างเลยนะในคอมเราทั้งไฟแรมไฟเคสนะครับ ไฟ ตัวปั๊มน้ำนะครับสวยเลยสวยเลยสีขาวทั้งเครื่องเลยว่ะจะมีสีดำบ้างบางส่วนนะพวกกรอบพัดลมพวกเนี่ยพัดลมการ์ดจอนะสีดำแซมๆมาบ้างนะก็เป็นแนวดำๆขาวๆนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวซะมากกว่านะดูสบายตาดีโอเคประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราปิดคอมก่อนเดี๋ยวเรามาปิดฝาเคสกันก่อนนะ ฝาเคสเรายังไม่ปิดเลยไอ้ก่อนปิดคอมผมขอดูแอป Wallpaper หน่อยมันเป็นยังไงวะ อ๋อเลือก Wallpaper ได้อย่างเงี้ยเหรอ โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เอาเป็นนี่แล้วกันนะให้เข้ากับเคสสีขาวเรานะเป็นหิมะเลยน่าจะดูเข้าดีนะกด shutdown ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาปิดพวกฝาเคสกันก่อนดีกว่านะครับ เรายังไม่ได้ปิดอะไรเลยนะ มาดูด้านหน้าก่อนดีกว่านะ ปิดด้านหน้าก่อนนะ กด install แล้วก็ PC part นะ ก็คือพวกชิ้นส่วนเคสที่เราถอดมาตอนแรกนะครับ จะอยู่ในนี้หมดเลยนะ อันไหนเป็นด้านหน้าวะ นี่ที่กองฝุ่นด้านหน้านะ ใส่เข้าไปก่อน ปั๊บ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ฝาหน้าอยู่ไหนวะ นี่ไงฝาหน้า ใส่เข้าไป ปั๊บ โอ้โห ง่ายมากนะครับ แล้วเราก็ฝาปิด power supply นะครับ ฝาปิด power supply อันนี้นะครับ ใส่ไป ปั๊บ ง่ายมากนะครับ เคสหลายๆตัวส่วนใหญ่นะครับมันจะเปิดไม่ได้นะครับตรงนี้ แต่อันนี้เป็นความพิเศษของเคสนี้นะครับ ตรงฝาปิด power supply มันจะเปิดได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของนี่ฝาหลังนะครับ ฝาปิดหลังนะครับ ปั๊บ โอเค แล้วเราก็ขันน็อตยึด กลับเข้าที่เดิม สวยนะครับ เหลือแค่ฝาหน้าและกระจก นะครับ นี่ แปะเข้าไป ขันน็อตยึดให้เรียบร้อยนะ ต้องขันเป็นกากบาทนะครับ นี่อย่างงี้ ตามหลักความเป็นจริงเลยนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังนะครับ ถ้าไปประกอบคอมจริงๆนะครับ ถ้าเป็นฝากระจกแบบนี้นะครับ ไอ้น็อตตรงเนี้ยไม่ควรจะใช้ไขควงขันนะ ควรจะใช้มือขันเอานะ เพราะว่าน็อตตรงเนี้ยมันออกแบบมาสำหรับมือขันอยู่แล้วแหละ ถ้าเราจะใช้ไขควงขันเนี่ย มันอาจจะขันแรงเกินไปทำให้กระจกแตกได้นะครับ แนะนำว่าถ้าเป็นฝาเคสแบบกระจกแบบนี้ใช้มือขันเอานะ แต่ส่วนอื่นสามารถใช้ไขควงขันได้ปกตินะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอ้โห สวยเลยนะ สีขาวทั้งเครื่องเลยนะครับ อาจจะมีสีดำแซมๆมาบ้างนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร นะครับ โอเค เราเปิดเครื่องสักหน่อย โคตรเฟี้ยวนะครับ โคตรเท่เลยนะครับ อ๋อ คอมสีขาวเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ รู้สึกตรงนี้จะมีขอบส้มๆนิดนึงว่ะ ไม่เป็นไรแล้วกันเนาะ มันดูไกลๆก็สีขาวอยู่แหละนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็กับการประกอบคอมเซตสีขาวนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อยากให้ทำเกมนี้อีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายจ้า